ได้ได้ครับไหวทางนู้นตื้น เออแคดดี้บิล
He's gonna get pipe in his wheel, crazy man.
อ่า <laughs>
เมื่อกี้ถ่ายถ่ายทันไหมไอ้ช็อตตอนที่รถสวนอ่ะ
ถ่ายถ่าย
โอ้โห <laughs> เดี๋ยวไปลงลงคลิปเลย
ตอนนี้เสี่ยเอกำลังไปหาเสบียงตุนไว้แล้วครับ ของหมดแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูท้ายรถ อ๋อ Mister Bill no problem
No problem, no.
yeah
Yesterday when Crazy German and I went to uh,
Bye.
uh, oh, that Prow,
ลาดพร้าว yeah
that water everywhere.
yeah
And it was that deep everywhere.
อือฮึ
People just drive slow. You drive slow.
รถที่ช่วยเหลือสถานการณ์น้ำท่วม
นี่ครับ ตอนนี้เราถึงหน้าซาฟารีแล้ว เลยจุดวิกฤตมาแล้วครับ เดี๋ยวส่งให้สรยุทธ์เอาไปลงนะ นี่คือบรรยากาศหน้าซาฟารี
ถ้ามันอยู่อย่างนี้เป็นอาทิตย์นี่ก็แย่เหมือนนั้นเนี่ย
อืมว่ามันจะเกินนะสิ ซาฟารีดูดน้ำออกตลอดเลยเมื่อวานนี้ถ่ายเห็นไหม เขาบอกว่าเขาเอาสัตว์ไปไหนไม่ได้ไง
นี่ถนนเลียบคลองสองแล้วครับ
จะเอาไปไหนพี่สัตว์มันเยอะขนาดนั้น
อืม มันไม่รู้จะไปไหน
เอาชำแหละขายอย่างเดียวตอนนี้มัน โอเค